สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ดานะคะ
พี่มัดหมี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกพี่สองคนก็จะมาทำคลิป Q&A รอบพอร์ตนั่นเองนะคะ เย้ ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแตงนะคะ
ค่ะ
อยู่ปี1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กค่ะ อยู่ปีหนึ่งค่ะ
ค่ะก็เริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ ก็คือพวกพี่เตรียมตัวยังไงกับรอบพอร์ตบ้างคะ
เข้าร่วมกิจกรรมไว้ตั้งแต่ม.4 เลยค่ะพวกเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรแบบนี้ค่ะคือเตรียมตัวไว้เลยแล้วก็ คือเก็บรวบรวมกิจกรรมไว้เยอะๆค่ะแล้วก็เอามาใส่พอร์ต
น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วพี่กุ๊กล่ะคะ
ก็ เหมือนกันค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนเรียนสายวิทย์คณิตอยู่แล้วเราก็จะมีกิจกรรมที่เป็นเกี่ยวกับวิทย์คณิตค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยได้มีกิจกรรมวิทย์คณิตมาใส่พอร์ตค่ะ
แล้วก็คำถามที่สองกันเลยนะคะ ก็คือพวกพี่ทำพอร์ตกันที่ไหนทำยังไงนะคะ แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปในพอร์ตบ้างค่ะ
พี่นะคะทำใน Canva อย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็จะใช้เป็น Photoshop แค่ตัดรูปของตัวเองค่ะแล้วก็นำพวกกิจกรรมกิจบัตรที่เรามีนะคะรวบรวมไว้ก็เอามาใส่พอร์ตเลยค่ะแล้วก็จะเป็นพวก ที่เรียงความที่ของเอกเรากำหนดนะคะก็คือเอามาใส่ในพอร์ตด้วยค่ะ
ค่ะส่วนตัวพี่เองก็ทำ Canva เหมือนกันค่ะใช้แอปเดียวเลยตั้งแต่ทำหน้าปกยันเขียนเรียงความก็คือใช้แค่ Canva อย่างเดียวเลยแต่ว่ามันก็จะสะดวกเพราะว่ามันมี template ให้เลือกแต่ว่า ด้วยความที่คณะเราอ่ะมันไม่ fix ว่าเราจำเป็นต้องใช้สีอะไรหรือแบบไหนใช่ไหมคะเราก็ออกแบบหรือสร้างสรรค์ตามความคิดของเราได้แบบเต็มที่เลยค่ะ ค่ะแล้วก็คำถามต่อมานะคะตอนที่สัมภาษณ์พี่ๆรู้สึกยังไงกันบ้างคะแล้วอาจารย์เนี่ยมีความกดดันไหมมีคำถามประมาณไหนบ้างคะ ตอนแรกแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบตอนรอบซ้อมอะเนาะอาจารย์ก็ดุๆอะแต่พอเข้าไปจริงๆอะอาจารย์ก็คือแบบ friendly กว่าที่คิดแล้วก็แบบคำถามก็คือแบบทั่วไปเลย แล้วก็จะมีช็อตหนึ่งที่แบบอาจารย์ถามว่า
แป๊บนึงนะ
ให้ถามอาจารย์กลับอะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้แบบรู้จากคณะมากขึ้น แล้วพี่ปอล่ะคะ
ก็ ก่อนสัมภาษณ์พี่ก็มีความตื่นเต้นนะพอพี่เข้าไปสัมภาษณ์ก็อาจารย์เป็นกันเองทำให้พี่ ตื่นเต้นน้อยลง ส่วนคำถามที่พี่โดนถามก็จะมีจบไปอยากทำงานอะไร แล้วก็มี ให้อธิบายโครงงานวิทย์ตั้งหนึ่งตัวในพอร์ต
รอบพอร์ตแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะพอได้แบบรู้แล้วว่าเออเราติดแล้วนะอะไรเงี้ย ดีใจค่ะไม่ต้องอ่านหนังสือเพื่อนก็คือนั่งอ่านสอบโอเน็ต GAT PAT อะไรก็คือเดินชิวค่ะ ฉันก็คือไปสอบเฉยๆเอาเลยหนึ่งนิ้วโป้ง ค่ะแล้วพี่ปอล่ะคะ
พี่ก็มีความชิลเนาะก็รู้สึกว่าติดแล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจทำตัวตามสบายได้แล้วไปเที่ยวอยากเที่ยวไหนก็ไปอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปเครียดกับการหามหาลัย ครับผม
สำหรับรอบพอร์ตก็มีประโยชน์หลายอย่างแล้วก็นั่นแหละค่ะตามสบายแบบ
ลดความกดดัน
ใช่
ก็ใกล้จะส่ง port แล้วนะคะ ก็คือมาเรียน biotech เยอะนะคะสู้ๆนะคือแบบว่าไม่ต้องกดดันเลยก็คือแบบว่าเอกเราคือกำหนดอะไรคือใส่มาให้ครบเท่านั้นเลยค่ะอาจารย์จะแบบว่าพิจารณาแบบดีมากๆเลยค่ะอาจารย์อัธยาศัยดีมากๆเลย
ใช่แล้ว
ค่ะก็อย่างที่พี่แตงบอกนะคะว่าคณะเราก็อยู่กันแบบครอบครัวนะคะ ก็ไม่ต้องมีอะไรกดดันเลยน้องๆที่จะมายื่นสาขาเรานะคะ ก็ไม่ต้องกดดันเลยอาจารย์คือน่ารักทุกคน แล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้มันก็ แรงกดดันมันก็เยอะมากพอแล้วแล้วน้องๆก็จะขึ้นมหาลัยอีกงานก็อาจจะน้อยบ้างอะไรบ้างแค่ใส่มาทุกอย่างมาให้ครบแค่นั้นพอค่ะไม่ต้องคิดอะไรมากเรียงความเราก็เขียนจากใจจริงว่าเราชอบหรือเราอยากเป็นอะไรตามนั้นค่ะไม่ได้ยุ่งยากเลยยังไงก็สู้ๆค่ะ
น้องสู้ๆค่ะ ถ้าน้องเข้ารอบนี้ได้น้องก็จะไม่ต้องแบบพะวงเรื่องการสอบอีกต่อไป เชื่อพี่เข้ามาเถอะ7-8 เดือนนี่คือนั่งว่างเลยนะชิล
อืม
จริงจริง
ใช่ แล้ว
แล้วพี่ปอ
ก็
พี่บอลล่ะ
ว่าแล้วมันใคร
สำหรับพี่ก็พยายามเข้าแล้วก็ดูกำหนดงานดีๆ วันส่ง port วันอะไรอย่างนี้ เตรียมข้อมูลใส่ใน port ให้ครบประมาณเนี้ย ครับ จะได้ชิวๆ
ถือว่าพี่ๆทั้งสองคนนะคะ มีความสามารถมากๆเลยนะคะ มีการเก็บผลงานนะ มาตั้งแต่ตอนช่วงม.4 ถึงม.6 นะคะ ถึงมาเข้ารอบ port ได้นะคะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ พี่ก็อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเทคโนโลยีชีวภาพกับพวกพี่นะคะ
ใช่ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าถ้าน้องๆเข้ามาในสาขานี้แล้วนะคะ น้องๆจะพบแต่สิ่งแปลกใหม่และสิ่งน่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ อย่าลืมมาส่ง port กันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วเจอกันกับพวกพี่ในคณะนะคะ บ๊ายบาย